โรคมะเร็งกล่องเสียงแม้จะมีอุบัติการเกิดเกิดโรคไม่มากนัก แต่ถ้าคุณยังไม่เลิกสูบบุหรี่หรือหยุดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คุณก็มีโอกาสเสี่ยงสูงในการเกิดมะเร็งกล่องเสียงได้นะคะ โรคมะเร็งกล่องเสียงสาเหตุของโรคนี้ไม่ทราบแน่นอนนะคะ แต่ว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคได้ ปัจจัยที่สำคัญสำคัญก็คือ หนึ่ง การสูบบุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงสูงมากในการเกิดมะเร็งกล่องเสียง การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มลภาวะทางอากาศ กรดไหลย้อน และการติดเชื้อไวรัสพวก Human Papilloma Virus มะเร็งกล่องเสียงเนาะ จากข้อมูลวิจัยที่พบมาบอกว่าเจอได้ประมาณร้อยละสองของมะเร็งทั้งหมด แต่ว่าถ้าเทียบกับอายุแล้วนะ ส่วนใหญ่จะเจอในอายุเยอะ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไป และเจอในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงประมาณ สี่ถึงห้า เท่า โรคมะเร็งกล่องเสียงนะคะ อาการของโรคที่สำคัญสำคัญที่มาแล้วเจอได้บ่อยเลยก็คือมาด้วยเรื่องเสียงแหบ กลืนติด กลืนลำบาก กลืนแล้วปวดร้าวไปหู คนไข้อาจจะมาด้วยเรื่องอาการปวดหูก็ได้ อาจจะมาด้วยเรื่องไอที่มีเสมหะปนเลือด หรือถ้าเป็นระยะรุนแรงลุกลามแล้ว คนไข้อาจมาด้วยเรื่องของหายใจไม่ออก หายใจติดขัด เหนื่อยหอบ ขั้นตอนในการรักษามะเร็งกล่องเสียง หลังจากวินิจฉัยโรคแล้ว แล้วก็มีการเตรียมคนไข้เพื่อเตรียมในการรักษา คือการประเมินระยะคนไข้ว่าคนไข้มีระยะเริ่มต้นหรือระยะลุกลาม ถ้าเป็นระยะเริ่มต้น การรักษาเราจะเลือกการผ่าตัดหรือไม่ก็การฉายแสง เพราะวิธีการรักษาทั้งคู่สามารถรักษาให้หายขาดได้ และสามารถเก็บเส้นเสียงคนไข้ไว้ได้ แต่ถ้าเป็นคนไข้มาด้วยในระยะลุกลามแล้ว การรักษาเราต้องใช้หลายวิธีด้วยกัน เรามักจะเก็บพยายามจะเก็บกล่องเสียงคนไข้ไว้ได้ฉะนั้นเราจะเลือกการฉายแสงร่วมกับเคมีบำบัดร่วมด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่สูบบุหรี่จัด ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ่อยมาก และมีอาการเสียงแหบมากกว่า สอง สัปดาห์เป็นต้นไปละ ควรรีบมาพบแพทย์นะคะ ไม่งั้นคุณอาจจะมะเร็งกล่องเสียงก็ได้ค่ะ